ไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อได้ขอหวงไทเฟยเห็นแก่ความดีของชายเตี๋ย ไว้ชีวิตนาง ละเว้นโทษตายหม่อมฉันขอยอมทำทุกอย่าง เพื่อแลกกับชีวิตของชายเตี๋ย
ไม่คิดว่าปาถูจะมีความคิดเช่นนี้ได้ หรือพวกเราจะเข้าใจเขาผิดไป
พระธิดา ท่านรู้ไหม ตอนนั้นอาการขององค์ชายหนักมาก แต่ก็ยังอดทนจนเขียนจดหมายเลือดนี้เสร็จ เลือดก็ยังไหลไม่หยุด พระธิดาพอองค์ชายฟื้นแล้วท่านต้องพูดดีๆกับองค์ชายนะ เขาเห็นชีวิตท่านสำคัญกว่าตัวเองจริงๆ
เจ้าโง่ปาถู เพื่อช่วยชีวิตข้าเกือบต้องเอาชีวิตตัวเองมาทิ้ง ข้าไม่คู่ควรให้เขาทำแบบนี้ เด็กโง่ คู่ควรหรือไม่เจ้าบอกเองไม่ได้ ปาถูจะบอกเจ้าเอง ข้าเห็นเจ้าตอนนี้ก็รู้ว่าเจ้าเป็นห่วงปาถูมาก รักแท้เห็นได้ยามยาก เจ้าจะต้องจำไว้ให้ดีต้องดูแลปาถูให้ดีด้วย ชัยเตียทราบแล้ว ขอบพระทัยที่สั่งสอน เอาละ เรื่องตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว เจ้าอย่าลืม ไปที่ตำหนักเฉิงเต๋อของข้าบ้าง ข้ารอเจ้าอยู่ หืม เพคะชัยเตียจะไปหา พอปาถูหายดีชัยเตียจะไปพร้อมปาถู ดี งั้นก็ตกลงตามที่เจ้าว่านะ เอาละพอแล้วพอแล้ว
พระธิดา อ๋อโอ้ยโอ้ย ทูลหวงไท่เฟยพระธิดาองค์ชายปาถูฟื้นแล้ว
รีบไปดูเร็วเข้า ขอบพระทัย ปาถู ปาถูเป็นยังไงบ้างข้าตกใจหมดเลยจะฟื้นสักทีสิ ท่านหมอปาถูเป็นยังไงบ้างบาดแผลเขาจะหายดีเมื่อไหร่
ทูลพระธิดาองค์ชายพ้นขีดอันตรายแล้วเพียงแต่เสียเลือดมาก ต้องให้นอนพักมากๆหน่อยหม่อมฉันได้สั่งยาบำรุงเลือดเอาไว้แล้วรวมถึงยาบำรุงร่างกายด้วยไม่นานองค์ชายก็น่าจะหายดีพะยะค่ะ
ไม่มีปัญหาเจ้าต้องการอะไรก็บอกบัวหิมะข้าก็เอามาให้เจ้าได้
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาแล้ว สู้จะมาดูแลข้าก็พอขอเพียงเจ้า ยอมดีกับข้า โรคอะไร ก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
องค์ชายพระธิดาหม่อมฉันขอทูลลา
ออกไปเถอะ
พะยะค่ะ
ทำไมจะโง่แบบนี้ไม่รักชีวิตตัวเองบ้างหรือยังไงทำไมถึงไม่รู้จักรักตัวเองบ้าง
ข้าจะรักตัวเองทำไม มีเจ้ารักก็พอแล้ว
ข้าข้าหมายถึงชีวิตของเจ้า เจ้านี่โง่จริงๆเมื่อครู่เจ้าเลือดออกเต็มตัวใช่ข้าตกใจตายหรือยังไงจะบอกให้นะฟังให้ดีๆ ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าห้ามทำเรื่องโง่ๆแบบนี้อีก
ข้าไม่ดีเอง นับจากนี้ไป ข้าจะดูแลตัวเองให้ดี ไม่ให้เจ้าเสียน้ำตาเพราะข้าอีกแล้วดีไหม
จะพูดเองนะ อย่ากลับคำล่ะ
กลับคำไม่ได้ แต่ถ้าข้ากลายเป็นคนอ้วนเจ้ายังรักข้าอยู่ไหม
นี่ จะคนบ้อง จริงสิ ข้าลืมถามเจ้าไปว่าใครที่ทำลายเจ้าจนบาดเจ็บหนักแบบเนี้ย
ที่ข้าบาดเจ็บเพราะว่าข้าไม่ระวังจากการฝึกวรยุทธ์
เจ้าจะหลอกใครก็ได้แต่ไม่ใช่ข้าเจ้าบาดเจ็บหนักอย่างเนี้ยจะทำเองได้ยังไงอะ
ขอถามอาจารย์ท่านมีแผนยังไงต่อไป
เป้าหมายต่อไปของเราก็คือพ่อลูกสกุลเทีย บอกยี่เออให้เตรียมพร้อม
รับทราบ
พ่อลูกสกุลเทีย
แปลว่าเจ้าเจอตลับเงินแล้ว
ตลับเงินนั่น ไม่มีทางมีชิ้นที่สอง แต่มันกลับอยู่กับเว่ยถัง ข้าเองก็ประหลาดใจ ข้าว่าน้องสามและเว่ยถังมีอายุพอๆกัน ดังนั้นข้าคิดว่า เว่ยถังอาจจะเป็นน้องที่หายไปของข้า เธอมู่เอ๋อ
เขาว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ข้ากับเว่ยถังเติบโตมาด้วยกัน เว่ยถังก็สนิทกับพ่อเขามากดูยังไงก็ไม่เหมือนเด็กที่เก็บมาเลี้ยงอะ
เรื่องนี้ข้าก็ไม่เข้าใจ ดังนั้นจะให้เรื่องกระจ่างจะต้องให้เว่ยถังเป็นคนพูดออกมาเอง
ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้ต้องถามให้กระจ่าง แต่ตอนนี้เขาว่าเจ้ายังไม่เหมาะที่จะไปเกิดผิดใจกันอีกจะทำยังไงล่ะข้าไปเองดีกว่าข้าไปคุยเอง
ข้อเสนอเจ้าข้าขอปฏิเสธอย่างที่สุด
เพราะอะไรอ่ะ เจ้ากลัวข้าทำพลาดหรือยังไง
ข้าไม่กลัวจะทำพลาดหรอก แต่ว่า ข้าไม่อยากให้เจ้ากับเว่ยถังต้องเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว เรื่องนี้ข้าจัดการเอง
พระธิดาองค์ชาย พวกท่านคุยกันจนฟ้ามืดแล้วนะไม่หิวบ้างเหรอกินอะไรหน่อยนะ
ฮะ ฟ้ามืดแล้วเหรอ
อืม
ทำไมเวลาเดินเร็วแบบนี้
อยู่กับเจ้าเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินนั่งคุยกับเจ้ามาทั้งวันกลับไม่รู้สึกเบื่อเลย
อืมอืมเจ้าเป็นอะไรอ่ะอยู่ๆก็พูดอะไรฟังแล้วขนลุก
งั้นเจ้าก็ต้องทนหน่อยข้าจะพูดให้เจ้าฟังทั้งชีวิตเลย
อืม
ชายเตีย หลังจากผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ ข้าคิดว่า เมื่อก่อนนั้น เราเอาแต่ทะเลาะกันมัวแต่เสียเวลา <laughs> ไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ตอนนี้ ข้าอยากให้เราดีต่อกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน อย่างมีความสุข
งั้นข้ายังตีเจ้ารังแกเจ้าได้ใช่ไหมะ
แน่นอน
พระธิดาแบบนี้ต่อไปท่านก็ไม่ต้องแท้หมั่นโถแล้ว
มันโถเหรอ หมายความว่ายังไงเจ้าชอบแทะมันโถ
เปล่าลองคือหมั่นโถน่ะมันไม่มีรสชาติแล้วข้าจะชอบได้ยังไงล่ะเจ้าอย่าไปฟังป้างฉุยพูดอะไรซีซัวเลย ป้างฉุยไม่มีอะไรแล้วเจ้าออกไปได้
เพคะท่านกินข้าวกับองค์ชายให้อร่อยอร่อยนะ
พูดมากออกไปได้แล้ว กินเยอะๆกินเยอะๆ
หน้าที่ในครั้งนี้เจ้าเข้าใจดีแล้วนะ
ยี่เอ๋อทราบแล้ว
นี่คือยาถอนพิษที่ท่านยายมอบให้เจ้า
ยาถอนพิษเหรอ
ถูกต้อง ครั้งนี้ศัตรูของเจ้าคือเทียเฉิงกังจำไว้เทียเฉิงกังเป็นคนระมัดระวังตัวเก่งกาจรอบด้าน อยู่เหนือพวกเราหลายชั้นนัก
เจ้าสุนัขรับใช้คนนี้ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆ
ถูกต้อง หน้าที่ของเจ้าครั้งนี้เสี่ยงอันตรายมากต้องระวังให้มากนะ ยาถอนพิษนี้แก้ได้สารพัดพิษเจ้าเก็บเอาไว้ให้ดีเอาไว้รักษาตัว ถ้าหากว่าตอนที่เจ้าทำหน้าที่แล้วถูกพิษของเทียเฉิงกังเข้า จำไว้ ยาเม็ดนี้จะรักษาชีวิตของเจ้าไว้ได้
ข้าเข้าใจแล้วฝากขอบใจท่านยายด้วย ยี่เอ๋อจะไม่ทำท่านยายผิดหวัง
ดีข้าจะบอกท่านยายให้ ฮะ มีคนมาข้าไปก่อนทำงานให้สำเร็จละ
ใต้เท้าเทียมาแล้วเหรอคะ
หืม อ๋อ
คำนับใต้เท้าเทีย
หยินซูดึกป่านนี้จะไปไหนมา
เรียนใต้เท้านายหญิงบอกว่าอยากกินซาลาเปาร้านฝูมาน แม้จะดึกแล้วแต่ผู้น้อยอยากลองไปเผื่อโชคดีจะยังขายอยู่
แต่ดูท่าเจ้าแล้วแปลว่าซื้อไม่ได้
<laughs> ใต้เท้าหลักแหลมซาลาเปาร้านนี้ขายดีมากๆผู้น้อยไปถึงมีคนมาซื้อชิ้นสุดท้ายไปพอดีเลย ผู้น้อยจึงต้องเดินมือเปล่ากลับมา
อ๋อไม่เป็นไรหรอก นายหญิงของเจ้าชอบกินของสดใหม่เดี๋ยวข้าจะไปทำขนมสูตรลับเฉพาะของข้าให้นางกินก็ได้
อะ <laughs>
ด้านนอกลมแรงเข้าไปข้างในเถอะ
ขอบคุณใต้เท้าที่เป็นห่วงเชิญ
ได้ ใช่ เออ
ดูท่านสิ ท่านปวดตรงนี้ที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยา เช่นเออจะเข้าใจข้าที่สุด เพราะ